ปาดแซ่บคักแซ่บแน่ กินผัดหมี่ให้ แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วน้องมาดา
บอกเธอให้เอี่ยแล้วเอี่ยมาจับคนนะ
แอบพ่อมาเล่นน้ำทำไม ปัวปัวมาตีมาดาแน่น้องมาดาแอบมาเล่นน้ำเอาเอียงเนี่ยมาดา
เยอะเลย
โล่เงิน YouTube เยี่ยมมากเลย
เจอ
เยี่ยมไปเลยไปก่อนนะ ย่านหยังบ่ย่านย่านรถส้วมมาได้ไหม ย่านรถดูดซ่วมมาได้ไหม คือย่าน ไปยังคือย่าน
ตามกับบ้านด้วยอะบัวบัวไป
ย่านรถดูดซ่วม
เอาให้อย่างนี้
โทรศัพท์อยู่ใส่
พ่ออยากกินนั่งอ่ะ
เอาโอเคโอเค
ตัวตามไม่พ่อแม่ของแม่
น้องมาดาพ่อมีไอติมทุเรียนด้วย
มาที่นี่บ่
เอามาชนกันหน่อย ชนกันหน่อย
หยิบจังซี่ล่ะข้างเสร็จละมันจะค่อยบ่อน
ชนแน่ ชนแน่ชนแน่
เออมันจะว่ามันสิมา
ชนแน่
นี่บ่นี่อันเจเด้นี่บ่
ชนแน่เอาชนชนเอา ของพ่อของพ่อ
เอาส้นลิ้น
ของพ่อ
เอา
เอา
ส้นปาก
ของพ่อของพ่ออย่ากินอย่ากินเอา แอะมากินแล้วมาดาเลียแล้ว เอาขึ้นไปไม่กินแล้ว บ่ <laughs> มันลอยกินไอติมพ่อมันเนี่ย
ผู้ใดท่าแฝงเนี่ย
ชนแน่
ผู้ใดท่าแฝงโอ้ยจะไปออกมากำให้มันกำข้าซ่องนี่ละมันเหนียว
ซิมนะ
ก็บ่มันมีใหม่อยู่เลย
นี่ไงอยู่บ่
มีใหม่อยู่ ชนหน่อย พ่อขอชนไอติมหน่อย
อยากแค่หยิบไหม
นี่เดี๋ยวมันสิเหี่ย
ชนแน่
เอาแล้วมันสิค่อยลอยหลุดมือลง
ชนแน่สิพาไปเลาะเล่น ชนไปก่อนนะบ๊ายบาย ย่านหยังบ่ย่านย่านรถส้วมมาได้ไหม ย่านรถดูด
กินเลย
เอาชนอีกรอบนึงฉลอง1 ล้าน ย่านหยังบ่ย่านย่านรถส้วมมาได้ไหม ย่านรถดูดซ่วมมาได้ไหม คือย่าน ไปยังคือย่าน
ตามกับบ้านด้วยอะบัวบัวไป
ย่านรถดูดซ่วม
เอาให้อย่างนี้
โทรศัพท์อยู่ใส่
พ่ออยากกินนั่งอ่ะ
เอาโอเคโอเค
ตัวตาม
ไป จะไปซื้อหยัง ไปซื้อดีโด้บ่ หรือซื้อลูกชิ้น ไปซื้อขนมบ่ เอาก็บ่ปาก จะกินอีหยังซะนะ ไปบ่ไปบ่ไป สิพาไปซื้อขนมเนี่ย ไปก่อนเด้อ เหลือปีโป้อยู่บ่กินเด้อ ให้กินแหน่ให้ซิมแหน่ เอาชนหน่อย ชนชนชนปีโป้อีกหน่อย ชนอีกหน่อยรอบนึงเอาชนหน่อยชนปีโป้หน่อย
กินเลย
เอาชนอีกรอบนึงฉลอง1 ล้านวิวฉลอง ชน พอแล้ว เดี๋ยวกินน้ำแน่มันสิเหมือนแล้วเอา เห็นไปกินน้ำแน่ เอา กินน้ำเนี้ยจ้วงเนี้ยโอ้ย เดี๋ยวจะไม่กินแล้วขี้เดียด กินเหมือนผู้เดียวแล้ว น้องมาด่าแม่บ่แบ่งให้พ่อเลย โอ้ยเหมือนแล้วไปซื้อไอติมบ่ ไอติมร้านแม่นุ่มบ่
ไปดึกขนมน้ำ
ซื้อขนมน้ำแต่